ผู้นำที่ใจกว้างแล้วก็รักทุกอย่างที่เป็นของที่เป็นไทยครับ รวมทั้งนิสัยของคนไทยด้วย พี่เบิร์ดชอบให้คนรักกันสามัคคีกันครับมันเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราเลย ถ้าเกิดพวกเรามีบ่อนี้พวกเราก็จะสบายกันหมด เอาเหอะอยากเปลี่ยนเลยก็เปลี่ยนมาเอาให้ดีๆก็แล้วกัน <laughs> พวกเราพวกวงการบันเทิงเรามีหน้าที่ทำความสวยกับประเทศอยู่แล้วนะครับ เรามีหน้าที่เรารออยู่แล้วครับ เมื่อพวกพี่ๆเสร็จกันมาพี่ๆก็บอกมาแล้วกัน เราจะได้ทำตามกฎที่พี่ๆสั่งขึ้นมาครับผม
ก็เรื่องทุกอย่างนะครับปากท้องเศรษฐกิจอย่างผมไปต่างประเทศอย่างเงี้ยอ่ะง่ายๆเราไปเที่ยวเกาหลีกันเราไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเรามีเพื่อนต่างชาติอย่างเงี้ยอยากให้เราไปเจอได้เพื่อนเราภูมิใจได้ว่า ประเทศเราการจัดการดี ไม่ล้าหลังเอาตรงเขามองเราเราก็ยังล้าหลังเขาอะไรอยากให้ไปสู่เวทีโลกก็เรารู้สึกว่าเราภูมิใจมั่นใจที่เราเป็นคนไทยนะโอ้ยบ้านผมเจ๋งครับนายกเก่งครับจัดการซ่อมถนนอะไรแป๊บเดียวไม่ได้แบบ น้ำท่วมไม่มีอะไรเงี้ยคือเวลาเราไปเจอสังคมต่างชาติเยอะๆเรารู้สึกว่าแบบ อยากให้เราภูมิใจได้ว่าเออ I'm from Thailand นะประเทศเราเจ๋งนะอะไรเงี้ยครับ
ก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งอะเนาะที่เนี่ยแหละเราก็ใช้สิทธิ์ของเราเพื่อที่เราก็หวังว่าเราจะได้คนที่จะสามารถบริหารประเทศได้ คือเรื่องของการเมืองเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเราอยู่แล้วอะค่ะคือเป็นเรื่องที่ความจริงแล้วคือเป็นเรื่องของแบบปากท้องหรือเศรษฐกิจหรือชีวิตความเป็นอยู่ของเราเลยค่ะดีใจที่คนรุ่นใหม่ทำให้ประเทศได้
คือความจริงแล้วทุกคนที่ออกมาเลือกตั้งอะครับ คนไทยทุกคนก็อยากจะให้แบบประเทศชาติเราได้เรียกว่าไงดีครับ ได้ผู้นำประเทศผู้บริหารประเทศที่เป็นคนดีนะครับ พาประเทศชาติแบบ ก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ความจริงผมก็ไม่ได้คิดไว้ว่าจะต้องแบบ มุ่งไปทางไหนทางใดทางหนึ่งแต่ก็อยากให้แบบภาพรวมครับผมภาพรวมของคนไทยทุกๆคนแบบว่าประเทศมีความเจริญก้าวหน้าอ๋อรถติดครับผมฮะใช่เพราะว่ารถติดมันก็เป็นปัญหาที่แบบว่าเราแก้กันมา ทุกยุคทุกสมัยแล้วเดี๋ยวนี้คือมันไม่ได้ติดแค่ในกรุงเทพแล้วมันติดไปทั่วประเทศไปเวลาผมไปทำงานต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ติดหมดนะฮะทีนี้มันก็อาจจะเป็นปัญหาที่ต้องค่อยๆแก้ไขกันไปแก้ไขกันไปแต่ว่าก็อยากจะให้แบบมีการแก้ไขกันอย่างจริงจังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ของผมง่ายๆเลยคือผมแค่อยากให้ ผู้นำอะนำพาประเทศไปทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นทางการปกครองเศรษฐกิจอะไรต่างๆนี้ครับผมอยากเห็นรัฐบาลชุดใหม่เนี่ย พัฒนาประเทศ ในทุก sector ครับผมมันจะเป็นเศรษฐกิจอย่างที่บอกไปครับการปกครองหรือว่าอะไรต่างๆนี้ครับผมก็คืออยากให้นำพาประเทศก้าวหน้าขึ้นครับผมไปทางที่ดีครับใช่ครับ
หนูชอบนายกแบบอบอุ่นใจดีรักประเทศดูแลประเทศด้วย เขาเรียกว่าด้วยจิตใจที่ดีค่ะชอบคนจิตใจดีแก้ปัญหาหลักๆเลยก็คือเศรษฐกิจนะคะบ้านเมืองแก้ปัญหาในเรื่องของการจราจรในทั่วประเทศไทยค่ะ
ผมอยากให้ประเทศไทย เราพัฒนาไปด้วยกันครับเราแบบ ร่วมมือร่วมแรงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะฮะ เรื่องการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับโดยเฉพาะสำหรับเด็กๆนะครับ ก็จะเห็นว่าเด็กๆชั้นระดับประถมนะครับตามชนบทจะเป็นเด็กค่อนข้างที่จะ ขาดโอกาสทางด้านการศึกษาก็อยากให้รัฐบาลชุดใหม่เล็งเห็นปัญหาถึงจุดนี้นะครับเพราะผมรู้สึกว่าเด็กๆทุกคนนะครับคืออนาคตของชาติเรานะครับผมก็อยากให้ เด็กๆทุกคน มีความรู้ความสามารถเพื่อมาพัฒนาประเทศเราต่อไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเศรษฐกิจนะครับผมอยากให้ รัฐบาลชุดใหม่เร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจเพราะว่าช่วงนี้ผมรู้สึกว่าปัญหาเศรษฐกิจในประเทศไทยของเราค่อนข้างซบเซานะครับเราอยากให้กระตุ้นแล้วก็อยากให้เศรษฐกิจดีขึ้นกว่านี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับ
อยากได้คนที่เป็นคนดีอะครับผม
อืม
ทำทุกอย่างอยู่ในขอบเขตของ การ มีศีลธรรมแล้วกัน
อืม
ดูแลเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญอยู่ในตอนนี้ก็คือเรื่องสุขภาพของประชาชนชาวไทย ก็คือตอนนี้มันมีเรื่องฝุ่นถูกไหมครับ เรื่องฝุ่นคนแข็งแรงทั่วไปอาจจะไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าเด็กคนแก่เหล่าเนี้ยน่าจะมีปัญหากับสุขภาพในเรื่องฝุ่นมากที่สุด แล้วก็เด็กเนี่ยเป็นอนาคตของชาติถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรในตอนเนี้ยหรือว่าเป็นอะไรในอนาคตข้างหน้าประเทศชาติก็คงพัฒนาไม่ได้เหมือนกัน